สวัสดีครับ อยู่ในช่องไปผ่ามครับในช่วงคิดจะซิ่งครับ เขาเป็นชายโสดที่น่าสงสารมาก เพราะเมียเขาตายเมื่อวานซืน XCX คืออะไรครับ
รุ่นที่เน้นทางฝุ่นมากกว่าทางดำหน่อยใช่
ทางแบบบ้านนอกอ่ะ บ้านนอกอะไรเงี้ย
กลิ่นโคลนสาบควายเราชอบ
อันนี้คือลุยได้หมด
ล้อก็จะได้เป็นล้อซี่ใช่ครับผมที่แล้วก็ได้โช้ค WP ใช่
อันนี้คือปรับระดับได้นี่ใส่อะไร
แต่การสะบัด
กันสะบัดกูใส่สบงไปทีนึงอ่ะ
อ้าวทรงพลังไหม
เชี่ย เจ้าวาดร้องอ่ะกูใส่สบงเงี้ย เจ้าวาดร้องอ่ะ
สปอตไลท์สี่ดวง
ไอ้เชี่ยเสียวว่ะ
มีการ์ดไฟ
แสงไฟหน้า
ใช่ชิวหน้าเปลี่ยนใหม่มา
เอ้ยสวย
การล้มติดหมดทุกที่
ดิสคู่นะถ้าไม่ปกติเป็นดิสอะไร
ดิสโก้
ตาม
ที่สองตอนนี้ซื้อมา220,000
ไม้39,000
ไม่ใช่
ไม้32,000
ไม่32,000
202,000
ใช่ เป็นรถผู้ดี3สูบ เสียงก็จะนุ่มๆหน่อย ก็ AEA ครับ _MUSTACHE ครับผม เอะ mustache ครับผม
ใช่ เพราะว่าบางคนถามว่าเมียเขาตายจริงเปล่าตายจริงเพิ่งไปงานศพกันเมื่อวานซืนนี้ว่าเสียใจด้วย แต่เขาชอบสิงแก่แม่ไม้อะไรเงี้ยติดต่อเขาได้เขาทำธุรกิจด้วยอะไรนะรับเหมาก่อสร้าง
ครับรับเหมาก่อสร้างครับผม
ติดต่อ
ติดต่อบริษัท Red and Crew ได้เลยครับผม เบอร์โทร 0972322333 ครับ